สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ตัวหน้าจอที่อยู่ที่สมาร์ทโฟนของเรานะครับ จะทำการทำหน้าที่แทนตัว เอช เอ็ม ไอ นะครับ ควบคุมตัว PLC นะครับ ผ่านอินเทอร์เน็ตกันเลยนะครับ ก็เป็นการประยุกต์ใช้งานตัว เทคโนโลยี ไอ โอ ที นะครับ เข้ามา ร่วมกับตัว PLC ซึ่งผมคิดว่าแฟนเพจเราน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ ก็โดยปกติแล้วเนี่ยตัว PLC กับตัว เอช เอ็ม ไอ เนี่ยหรือ Touch Screen เนี่ยเราใช้ในการ interface กันอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ setting ค่าหรือว่า on off ค่าต่างๆ เข้าไปในตัว PLC นะครับ ทีนี้ในคลิปนี้เนี่ยเรามีตัวแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะครับ เป็นแอปพลิเคชันฟรีด้วยนะครับ ชื่อว่า Blynk นะครับ B L Y N K นะครับ Blynk เนี่ยเป็นเสมือนกับตัว เอช เอ็ม ไอ ของเรานะครับ เราสามารถที่จะนะครับลากนะครับลากวาง widget ได้นะครับ ลากวางกดค้างนะครับ แล้วก็ลากวางอย่างเงี้ยได้นะครับ เราสามารถที่จะไปกำหนดนะครับในตัว เอช เอ็ม ไอ ของเราได้นะครับ ในตัวแอปพลิเคชัน Blynk ได้นะครับว่าให้ Data นะครับมีค่าอย่างเช่นตัวนี้เป็น gate นะ ให้ Data วี เจ็ด นะครับ มีค่าเป็น ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ซึ่งตัว V เนี่ยมันเป็นเหมือนกับ global variable อยู่ตัวหนึ่งที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตนะครับ เราสามารถที่จะ เอาตัวแอปพลิเคชันเนี่ยไปอ่านตัว Data ตัวนั้นลงมา display ที่ตัวหน้าจอเราได้ นะครับ นี่ก็คือตัวคอนเซปต์นะครับของตัวเจ้า Blynk นะครับ ซึ่งในคลิปก่อนหน้าเราก็เคยมีสาธิตวิธีการทำงานของ Blynk กันไปแล้วในเพจเราเหมือนกันนะครับ คราวนี้ ตัวที่จะทำให้ Blynk นะครับติดต่อกับตัว PLC ของเราได้เนี่ย ตอนนี้เนี่ยเราจะมีตัว ไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ เป็นตัว อี เอส พี นะครับ อี เอส พี ด้านหลังตัวนี้นะครับ เป็น อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ ก็เป็นบอร์ดที่มีเป็นไมโครคอนโทรลเลอร์ที่มี Wi-Fi อยู่ในตัวมันนะครับ มี Wi-Fi อยู่ด้านด้านในตัวนี้นะครับ แล้วก็ top up กับ shield นะครับ shield ตัวนี้นะครับทำหน้าที่อะไรครับ คือ shield ตัวนี้สามารถที่จะจ่ายไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ในมาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับ โดยมีตัว regulator นะครับ ตัวนี้ drop ไฟเป็น ห้า โวลต์นะครับ ลงไปจ่ายให้กับตัว ไมโครคอนโทรลเลอร์ของเรานะครับ เสร็จแล้วมีตัวบอร์ดอีกตัวหนึ่งครับ เป็นตัวบอร์ดที่แปลงจาก ที ที แอล นะครับ เป็นตัวสัญญาณมาตรฐาน อาร์ เอส สี่แปดห้า ครับ ก็จะส่งสัญญาณ communicate กับ PLC นะครับ ผ่านตัว อาร์ เอส สี่แปดห้า ที่อยู่ใน built-in ของตัว เอฟ เอ็กซ์ สาม ยู เอฟ เอ็กซ์ ห้า ยู นะครับ ก็ เราสื่อสารกันในรูปแบบของ Modbus นะครับ Modbus Protocol เดี๋ยวผมจะ ไป สาธิตให้ดูว่าในการ config ตัว PLC เนี่ยเราจะทำยังไงกันบ้างนะครับอ่ะ เดี๋ยวมาดูที่ตัวคอมพิวเตอร์กันนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับผมเขียน Simulation เอาไว้ก็คืออ่าเป็น เอส เอ็ม สี่หนึ่งสอง นะครับ เป็น clock pulse ทุก หนึ่ง วินาทีนะครับ ให้บวกตัว ดี เอ็ม หนึ่งร้อย ขึ้นมานั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า ดี เอ็ม หนึ่งร้อย มีค่ามากกว่า หนึ่งร้อย นะครับ ก็ให้ move ค่า ศูนย์ เป็นค่าเริ่มต้นมันนั่นเองนะครับ อันนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เดี๋ยวเราไม่ได้ใช้นะ ก็หลักๆก็คือมีค่าตัวหนึ่ง ซึ่งค่าตัวนี้อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูในนี้นะครับ ค่าตัวนี้นะครับ ดี เอ็ม หนึ่งร้อย เราจะ map ไว้ที่นี่ครับนะครับ จะเห็นว่าตัว touch screen อ่าตัวนี้นะครับ กับตัวค่าใน พี แอล ซี เราก็จะมีค่าที่ตามกันนะครับ เห็นไหมครับ ก็คือจริงๆเป็นค่าเดียวกันนะครับ แต่ว่าอาจจะมีการ lag เกิดขึ้นนะครับ ประมาณสักหนึ่งวิอะไรประมาณนี้นะครับอ่านะครับ ทีนี้ตัวนี้ครับ ตัวของปุ่มกดตรงนี้นะครับ จริงๆ ปุ่มกดตรงนี้เนี่ยเรา map เอาไว้กับตัว วาย ศูนย์ วาย หนึ่ง วาย สอง วาย สาม นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะสาธิตตรงนี้ให้ดูกันนิดนึงก่อนนะครับ วาย ศูนย์ วาย หนึ่ง วาย สอง วาย สาม นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองกดปุ่มดูนะปึ๊บนะครับอ่าเดี๋ยวผมตั้งตรงนี้แล้วกันนะอ่า วาย ศูนย์ นะครับ กดปุ่มนะครับ วาย หนึ่ง วาย สอง นะครับ วาย สาม อย่างนี้นะครับ ก็สามารถที่จะสั่งตัว พี แอล ซี ด้วยแอปพลิเคชัน Blynk ผ่านอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมต่ออยู่เป็นอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็สามารถที่จะสื่อสารจากภายนอกได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องอยู่วงแลนเดียวกันนะครับ ก็ใช้งานง่ายครับ แล้วก็ฟรีด้วยนะครับอ่ะทีนี้ตรงนี้นะครับ วาย หนึ่ง วาย สอง Y ศูนย์ วาย หนึ่ง วาย สอง วาย สาม เนี่ย ในตัว พี แอล ซี เอฟ เอ็กซ์ ห้า ยู นะครับ มันมีตัว built-in อยู่นะครับ ก็เราสามารถที่จะไปที่ตัวนี้นะครับ parameter นะครับ แล้วก็ไปที่ เอฟ เอ็กซ์ ห้า ยู นะครับ แล้วก็ไปที่โมดูล parameter นะครับ มันมีตัวโมดูลที่เป็น อาร์ เอส สี่แปดห้า serial port ตรงนี้ครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ อันนี้ผม set up ไว้แล้วนะครับ จริงๆ มันจะเป็นเหมือน wizard เลยนะ ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ ก็เริ่มต้นเซตตั้งแต่อ่านี่ครับดับเบิลคลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ ก็เปลี่ยนนะครับตัวนี้นะครับเป็น Modbus อาร์ ที ยู นะนะครับ ตัวนี้นะครับเลือกเป็น Modbus อาร์ ที ยู นะครับ แล้วก็ baud rate นะครับในการเชื่อมต่อก็คือ เก้าพัน bit per sec เก้าพันหกร้อย bit per sec นะครับ แล้วก็ตัว stop bit หนึ่ง นะครับ แล้วก็ parity เป็น none นะครับ เสร็จแล้วก็มาเลือกตัว station host นะครับ ตัวนี้ถ้าเราเข้าใจ Modbus กันเป็นพื้นฐานนะครับ ก็เป็นการ set slave ไอ ดี นะครับ ให้กับตัว พี แอล ซี เป็น slave ไอ ดี หนึ่ง นั่นเองนะครับ ส่วนตัวพวกนี้ก็จะเป็นพวก time out นะครับ time out แล้วก็เขา set up ไว้เผื่อ broadcast delay อะไรพวกนี้เผื่อไว้เป็น slave อ่าเป็นตัว master ด้วยนะครับ ก็ใช้ร่วมกันนะครับ แล้วอ่าตรงนี้นะครับ time broadcast message to message delay นะครับ time out retry กี่ครั้งนะครับ อันนี้ ห้า ครั้ง ก็อันนี้เป็นจริงๆแล้วเป็นส่วนของตัว Modbus master นะ แต่ว่าเราใช้ในโหมดของ Modbus slave นะครับ นะครับทีนี้ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่เราบอกว่า อ่าเดี๋ยวผมให้ดู detail นะ Modbus Device Assignment ไหมครับ ถ้าเราเข้าใจตัว Modbus เราจะเห็นว่าเราจะมีช่วงของ address ที่เราใช้งานนะครับ เป็นช่วงไหนบ้างนะครับ เป็นช่วงคอยครับ ช่วง input นะครับ ก็คือ เป็นช่วงที่ หมื่นอ่าศูนย์ถึง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Input ก็เป็นช่วง หมื่น ถึง หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ Input Register เป็นแบบ word นะครับ จะเห็นว่า Input Register เนี่ยไม่ไม่มีตัว address ตัวไหนที่ใช้เลยนะครับ เพราะว่าเขาจะให้ใช้เป็น holding register ก็คือสามารถอ่านแล้วก็เขียน address ช่วงนี้ได้ นะครับ ทีนี้เวลาเรามาดู Modbus ของเรานะครับ เรา วาย ศูนย์ วาย หนึ่ง วาย สอง วาย สาม เราจะเห็นว่า วาย ศูนย์ เห็นไหมครับ มันอยู่ในช่วงของคอยนะครับ อยู่ในช่วงของคอย ซึ่ง มันมีตั้งแต่ วาย ศูนย์ นะครับ รันไปเรื่อยๆนะครับ map กับอะไรครับ map กับคอยศูนย์นะครับ นี่ครับ start modbus device นะครับ ก็คือ วาย ศูนย์ ให้เป็นคอยศูนย์นะครับ ก็ดังนั้น วาย หนึ่ง ก็จะเป็นคอยหนึ่ง วาย สอง ก็จะเป็นคอยสอง วาย สาม เป็นคอยสาม นะครับ ก็ผมก็เลยตอนที่เราเขียนนะครับ จากตัว microcontroller ที่เข้า microcontroller ของเราเนี่ยเป็นตัว Modbus Master นะ ก็จะเข้าไปเขียน Data ลงไปที่คอยศูนย์ก็จะทำให้ตัว relay ตัว output วาย ศูนย์ มัน on หรือ off นั่นเองนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งครับเป็น D นะครับ ดี หนึ่งร้อย นะครับ ดี หนึ่งร้อย ก็อยู่ในในช่วงของ holding register นะครับ พอเราทราบถึง holding register แล้วเราจะรู้ว่า function code ที่เราใช้ในการเขียนหรืออ่านของช่วง holding เป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็ address มันอยู่ในช่วงไหน เราก็สามารถที่จะเข้าไปถึงตัว data ดี เอ็ม หนึ่งร้อย ได้แล้วนั่นเองนะครับ พอเรา config นะครับ ตรงนี้เสร็จนะครับ จริงๆ หน้านี้เป็นหน้าที่เราถ้าเราไม่เปลี่ยนนะครับ เราไม่เปลี่ยนเราก็ดูเฉยๆก็ก็โอเคไปได้เลยนะครับ อ่าเพื่อที่จะให้เข้าใจว่าเวลาเราเข้าถึง address ไหนนะครับ เราจะใช้อ้างอิง Modbus com อ่าเป็น function code ตัวไหนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็แค่นี้นะครับในการ setup นะครับก็ เรา apply แล้วก็จริงๆก็ดาวน์โหลดไปเลยนะครับ ซึ่งผมดาวน์โหลดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนในส่วนของการ wiring สายครับอ่าเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะครับ wiring สายอ่าเป็นแบบนี้นะครับ ก็อ่า อาจจะดูยากนิดนึง แต่ว่าตรงนี้เป็น communication port สี่แปดห้า นะครับ เดี๋ยวผม ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะออกมาเป็น สี่แปดห้า สอง สายนะครับ เราใช้เป็น สี่แปดห้า สอง สาย ก็ ตัว นี่นะครับ ถ้ามาดูใน wiring จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ขามันจะมีทั้งหมดอย่างนี้ครับ เอส ดี เอ เอส ดี บี อาร์ ดี เอ อาร์ ดี บี นะครับ ก็ อาร์ ดี เอ กับ เอส ดี เอ ก็ไปจ้ำกันนะครับ อาร์ ดี บี กับ เอส ดี บี ก็จ้ำกัน แล้วก็ออกเป็น เอ บี เลย นะครับ แล้วก็ เอ บี ตรงนี้ก็จะมาเข้ามาที่ Arduino นั่นเอง นะครับ ซึ่งตัวชิลตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ในการแปลงจาก สี่แปดห้า นะครับ กลับลงไปที่บอร์ด แล้วก็ ส่ง communication เป็น Modbus เพื่อที่จะไปถามหรือว่าเขียนข้อมูลจากในตัว PLC นั่นเองนะครับแค่นี้เรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถที่จะได้ตัวแอปพลิเคชันของตัว Blynk นะครับ เพื่อที่จะเอาไป ควบคุมนะครับตัว PLC แล้วก็อ่านค่าจากตัว PLC ขึ้นมาได้ละนะครับนี่นะครับ on off response ก็ถือว่ารวดเร็วนะครับ ถือว่า เร็วกว่ากด touch screen อีกนะครับ นะก็ถือว่าออกแบบมาได้ง่ายนะครับ แล้วก็ ใช้งานได้ง่ายด้วยนะครับสำหรับ เพื่อนๆนะครับที่สนใจนะครับแอปพลิเคชันในการเอา IoT นะครับ เกี่ยวกับพวกเขียนไมโครคอนโทรลเลอร์มาประยุกต์ใช้ นะครับ ก็เดี๋ยวฝากติดตามนะครับเพจนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ ตัวคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเพิ่มเติมนะครับ คลิปก่อนหน้าเราเคยเห็นแล้วนะครับว่าคลิปอา shield ตัวนี้เนี่ยเราใช้ในการ communicate ไอ เอส สอง สอง อ่า สี่แปดห้า นะครับ ติดต่อกับตัว touch screen เพื่อที่จะทำ จี ยู ไอ นะครับ หรือว่า Graphic User Interface เนี่ยมาให้ควบคุมตัว Arduino ได้แล้วนะครับ แต่ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราใช้อีกแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับ สามารถที่จะควบคุมตัว PLC ได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีอีก หลายตัวนะครับที่มันสามารถทำได้นะครับ ในราคาที่ตัวแอปพลิเคชันฟรีนะครับ ราคาตัวนี้นะครับก็อยู่ที่หลักร้อยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้มันเป็น shield ที่ผมบัดกรีขึ้นมาเองนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมมี shield ที่ทำเป็นตัว พี ซี บี เรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอามาให้พวกเราได้ใช้งานกันนะครับ ราคาก็อยู่กัน สองสามร้อยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อ PLC กับอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไลค์เม้นแชร์ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตัว คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ